อ้าวสวัสดีพี่สมเดช
ดีครับ
นี่เจ้าของสวนเพิ่น โอ้ปกไว้บ่ เขามันเริ่มสีเหี่ยวแล้วเนาะ
มันกำลัง
มันมันแก่แล้วมันบ่
มันบ่สุกมันบ่สุกก็มี
โอ้เบิ้งจังไหนมัน
นี่เบิ่งอันนี้มัน
โอ้เบิ้งเบิ้งอันนี้มัน
เบิ่งมือมันมือมัน
เบิ้งมือมัน ถ้ามือมันอัน
ถ้ามือมันแห้งมันก็มันก็
แห้งแสดงว่าสุกเป็นบ่
ครับ
โอ้นี่เห็นบ่
ต้องเก็บไว้อีกสองมื้อสามมื้อ
อีกสองสามมือเอาโปกไว้นี่ มันมันตายแล้วครับนี่ถึงเวลามันก็สิจังสี่แหละแม่นบ่
แม่นครับ
เออย่างไปเรื่อยย่างไปเรื่อยมันมีพันธุ์หยังแน่นี่ นี่
ไม่ผสม
นี่อู้
ผสมกัน
ผสมกัน นี่นี่ต้นนี้พอสุเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเหี่ยวเดี๋ยวแม่นบ่ นี่ ต้นนี้แห้งแล้ว สุกแล้วหน่วยเปลือเลยเดี๋ยวโอ้โห
บ่ค่อยเป็นปานใดครับปีนี้
ปีนี้ อาจสิบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะ
บ่ดีปานใด
ไปไปเรื่อยบัดนี้อีกพันหนึ่งเนาะ
ตัวนี้จั่งใดดอก
พันนี้หยังคือนี่
เพิ่นว่ากินนารีเพิ่นว่า
กินนารีบ่
แต่ว่าหั้นมันมีบ่มีฮอดบักนัดเป็นสีเหลืองก็มีเลย
โอ้สีเหลืองก็มี
จั่งใดดอก
โอ
ผสมกันมามันก็ของเดียว
้มันมีกินนารีกับอันซากุระบ่นี่
แต่ทางทางพู้นหน่วยใหญ่ครับทางมันออก
โอ้ไปเบิ่งไปพุ่น
ทางมันตกแม่นล่ะ
ไปเบิ่งทางพุ่นไปไปเบิ่งทางพุ่นได้ไง นี่บักทั่วเพิ่นกำลังเป็นหน่วย
ทางมันตกมัน
โอ้นี่บักแตงหลากหลายชนิดครับ มื้ออื่นเพิ่นก็สิเก็บอีกครับยามเช้าเนาะ สวนบักแตงโม ต้นนี้คือสิแม่นบักแตงมั้งนี่เนาะ
บักน้ำครับบักน้ำ
โอ้บักน้ำ เออบักน้ำ นี่ เขามันก็สิแห้งจังซี่มันบ่แม่นว่า ตายครับพี่น้องบักแตงนี่ก็หน่วยนี่น้อยนี่ครับหวานเด้รสชาติหวาน นี่ เริ่มแห้งแล้ว
มันก็เบิ่ง
เพิ่นปกเฟื่องไว้นี่ว่า บ่มีหน่วยบ่แม่นเด้ครับเปิดเบิ่ง
กล้า กล้าตาย
นี่
มันอันนั้น
เริ่มแล้วแม่นบ่ตัวนี้
กำลังขาวอยู่ครับ
โอ้ขาวขาว ใกล้แล้วแม่นบ่ เพิ่นสังเกตเครือมันสังเกตมือมัน
มัน มันต้องแห้งก่อน
ต้องแห้ง ไปเบิ่งว่าตัวใดมันแห้งตัวนั้นแห้งเลยเด้อนั่น
แห้งก่อนอันนี้
แห้งแล้วสุกแล้วเนาะตัวนั้นเนาะ
เออเก็บมื้ออื่นเพิ่นว่า
เออเก็บเก็บไว้อ้าว นี่ตัวนี้แห้งแล้วสุกแล้ว โอ้ นี่มันตรงเลยแม่นบ่
ครับ
ก้นตรง
มันแห้งคาเครือ
แห้งค่าเครือ สุกค่าเครือหวานเด้นี่
อืมลองเอาไปกินเบิ่งครับ
เออเอาว่างไว้กันก็อ่ามามา นี่นี่ต้นนี้มันพันธุ์หยังนี่ พี่สมเด็จนี่ต้นนี้คือกันเห็นบ่ โอ้ไล่คือกัน เบิ่งมือมันครับนี่ต้นนี้พอเก็บมืออื่นครับนี่
มื้ออื่นเพิ่นสิเก็บยามเช้า
มืออื่นเก็บมืออื่นต้นนี้ทอร์นาโดบ่นี่ หน่วยดำดำไหม
ตัวนี้เป็นขีดซื้อเป็นขีดมาครับ
โอ้เป็นขีดมันผสมกัน
กระป๋องหนึ่งมันกระป๋องหนึ่งมันบ่พอ เขาก็เลยซื้อเป็นขีดมาอีก
ผสมกันนี่บักน้ำเนาะ
ซื้อมาขีดหนึ่งบ่ปลูกแถวแถวนี้แหละ
เอออ่ะเปิดไป
แต่ว่าหน่วยใหญ่อยู่
ยังไปเปิดต้นต้นนี้ยังนี่ นี่นี่นี่ต้นนี้ยังนี่ เปี้ย แก่ยัง
ยังอยู่ครับ
ยังยังโอ้ยหน่วยวันสามโลสี่โลเลยนี่ อาโท ว่าแต่มันบ่มีหน่วยได้นี่ปกไว้เนาะ
ปลูกไว้ครับกล้า
กามากินเด้
กล้าลง
กามันสิมากินแล้วมันหาจังหวะมันสุกบ่น่ะ มือเบิ่งมือมันครับพี่น้อง มือ
มันกำลังสิ
ใกล้ละใกล้ละ
หน่วยปลายมัน
ใกล้ใกล้ละหน่วยปลายเนาะ
ของของมันเก็บกบในกกมัน
พี่
ในกกนี่มันแห้ง
โอ้นี่
เก็บ
หน่วยกก
แต่มันก็ใกล้แล้วนะครับ
โอ้ตัวนี้แห้งบ่นี่ ตัวนี้มือแห้งแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้สุกเลยนี่โคโลโคโลเลยนี่ นี่เปิดบัว <laughs> เออมืออื่นกับพ่อเก็บแล้วครับพี่น้องสวนเพิ่นพูดโปกไว้นะครับหน่วยโคโลเคเลนะครับพี่น้อง มีแต่หน่วยมันเนี่ยนี่ โอ้ นี่นี่นี่ โอ้มัน ช่วงเดียวกันตัวนี้หน่วยเน่ากับมีแน่เนาะ
เอาก็มีครับ
เออหุ่นโคโลเคเลหุ่น หุ่นย่างย่างไปหุ่นย่างหุ่นกลางสวนหุ่น พี่แมนโปกไว้แมนเบิดได้นี่
พวกนี้ก็แม่น
นี่โอ้ตัวนี้งามเว้ย โอ้ตัวนี้สุกบ่นี่ หน่วยนี่คืองามเว้ย มือมือแห้งเลยเด้เนาะนั่น นั่นนั่นมือมัน นั่น สุกแล้ว
กกมันบ่
นี่นี่
หน่วย
แม่นบ่หน่วย
แม่นครับหน่วยปลายหน่วยปลายมัน
หน่วยโกกันบ่ หน่วยปลายมัน ขนาดหน่วยปลายได้นี่ โอ้ ตัวนี้คือสีขากไว้หน่อยเนาะ
ครับ
แดงใจไว้เลยเนาะ พูด
เก็บไว้จักสองมื้อสามมื้อ
ไว้สองสามมือค่อยเก็บบ่
เก็บออกไปแล้วก็เอาไว้สองมื้อสามมื้อ
โอ้เอาเอาเอาไปพักไว้ก่อนค่อยกินแม่นบ่
มันแซ่บ
โอ้เอาเอาย่างมาย่างมา พี่ เอ๊ะบักโม่อันเหลืองเนี่ยแม่มีบ่
ดอก
มันอยู่วางไหนบักโม่เหลือง
มันก็หน่วย จักมันหน่วยเป็นจั่งใดบุ
โอ้
สภาพออกมานั้นเป็นสีเหลือง
สีเหลืองโอ้โหนั่นนั่นเหลืองเหลืองกันไหม
สีเหลืองก็มี
ไปเบิ่งเบิ่ง
ผสมมาจั่งใด
ผสมกัน บักโม่เหลือง เพี้ยบักแตงโม่ตัวนี้สุกแล้วนี่เนาะแห้งแล้ว
อือฮึ
สุกแล้วตัวนี้ เออเขาทาเขาทา โอ้ยหน่วย หน่วยหน่วยน้อยยังสีกับแซ่บเพื่อกันได้นี่ นี่แห้งไว้แล้วครับนี่เหลือมืออนเพิ่นเก็บขายครับมืออน เก็บขายนี่ นี่ เหลืองบ่
อือฮึ
ตัวนี้ซากุระบ่
เป็นพันธุ์หยังบ่ครับมันผสม
นี่พันเหลืองบ่
มันผสมกันมาจั่งใดบุ
ผสมเนาะ เขาสิเบิ่งว่าบักบักโม่เหลืองครับพี่น้องบักโม่เหลือง บางหน่วยมันก็เหลืองจังซี่เด้
สีเหลือง
สีเหลือง
มีสองเครือ
แต่ว่าหน่วยมันอยู่ใส่บุตรอ่ะ เอ้
มื้อเช้าเอาไปกินหน่วยหนึ่ง
โอ้เอาเพิ่นเอาไปกินแล้วโอ้มีแนวมาจ่อเด้อนั่นเด้อ
อันนกกับกกา
นี่นกกับกาเด้อนี่เด้อ
กา
นี่นกมาจ่อครับอุ้ยเน่าเลยนี่เห็นบ่ จ่อ จ่อเน่าเลย พูดนะ
ปีกายมีแฮ่งมีแต่หน่วยใหญ่
พูด
ปลูกงาม
โอ้คนปลูกงานหัน
แต่ว่ามันหั้นเน่าจั่งซี้
เน่า โอ้
สองโลสามโล
เก็บ
สี่โลก็มี
เก็บไปสองเทือแล้วแม่นบ่
สองเทื่อ
สองเทือแล้ว โอ้ยเบิ่งเบิ่งสวนบักแตงโมเพิ่น เหมือนเสาเพิ่นก็สิเก็บอีกเอา แม่นเบิดได้นี่คุ้มไว้นี่แม่นเบิดได้นี่มีแต่หน่วยโคโลคิเล พี่ โอ้ย อืม หน่วยนี่เป็นยังไงนี่นี่ โอ้บ่ทันแก่
แต่หน่วยกกหน่วยปลายมัน
ใส่หน่วยกกมันเป็นยังไง
หน่วยกกมันเก็บไปเบิดแล้ว
โอ้มันมีหน่วยกกหน่วยปลายมัน นี่นี่นี่รุ่นนี้เป็นยังไงเบิ่งรุ่นนี้เบิ่ง นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยระวัง อุ้ย สุกบ่นะเด็ด
ยังอยู่ครับ
ย่างบ่ทันสุกบ่ สองหน่วยตัวไหนสุก เบิ่งมือมัน โอ้ มันต้องแห้งอีดีเนาะ มันจังสิสุก สุกบ่น่ะ
นกก็สิมาลง
นกลงเด้อบัดนกละเฝ้าเก็บเด้อบัดเด้อ นกสิมาลงเด้อ โอ้ยหาบักแตงโมเหลืองบ่เห็นเลยเนาะ บักแตง
ซุมนี่ติ
นี่บ่
แม่นครับ
มักตัวนี้แม่นบ่
สามสี่ภูนี่ติ
โอ้
อืมก็ซื้อมาต่างหาก
โอ้จังนี่ตัวนี้แบบนี้แซ่บบ่นี่
แม่นครับ
อืมแซ่บนี่บักแตงโมเพิ่น นาเดชเจ้าเก่ง ขยันเนาะ หูจักเฮ็ดปลูกกิน ปลูกขาย
ให้พ่อมันเฮ็ด
ก็เฮ็ดซอยเพิ่นเนาะ
ครับ
เอาพอเพิ่นแล้วก็อยู่ปุ่นเฮือนเราอยู่หั่น นี่ครับพี่น้องเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแน่เนาะ
แม่นครับงัวหกตัวครับ
งัวจักตัว งัวหกตัวปาด เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนอยู่น้ำบ้านนี่เนาะบ้านก็อยู่นี่ เอามื้อนี้มาทักทายนาเดชน์ซ้ำนี่ก่อนเด้อ
ครับ
พวกพ่อก็ซ้ำนี่
ครับ สวัสดีครับ
นาเดชน์เพิ่นเอาเก็บบักโม่ฝากขอบคุณหลายเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อสุดยอด